บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน และผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบหกเดือนธันวาคมในหัวข้อเรื่อง ใครเป็นเพื่อนบ้านของข้าพเจ้า และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ลูกาบทที่สิบ ข้อ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ และข้อ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด นะครับ พระธรรมลูกาบทที่สิบ ข้อ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ และข้อ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ดูเถิด มีบาเรียนคนหนึ่งยืนขึ้นทดลองพระองค์ ทูลถามว่า อาจารย์เจ้าค่ะข้าพเจ้าจะต้องทำอะไรเพื่อจะได้ชีวิตนิรันดร์ พระองค์ตรัสตอบว่า ในธรรมบัญญัติมีคำเขียนไว้อย่างไร ท่านได้อ่านเข้าใจอย่างไร เขาทูลตอบว่า จงรักพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้าด้วยสุดกำลังและสิ้นสุดความคิดของเจ้าและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พระองค์จึงตรัสแก่เขาว่า ท่านตอบถูกแล้ว จงกระทำอย่างนั้น แล้วจะได้ชีวิต แต่คนนั้นปรารถนาจะแก้ตัว จึงทูลพระเยซูว่า ใครเป็นเพื่อนบ้านของข้าพเจ้า พระเยซูตรัสตอบว่า มีชายคนหนึ่งลงไปจากกรุงเยรูซาเล็ม จะไปยังเมืองเยริโค และเขาถูกพวกโจรปล้นโจรนั้นได้แย่งชิงเสื้อผ้าของเขาและทุบตี แล้วก็ละทิ้งเขาไว้เกือบจะตายแล้ว เผอิญปุโรหิตคนหนึ่งเดินลงไปทางนั้น เมื่อเห็นคนนั้นก็เดินเลยไปเสียอีกฟากหนึ่ง คนหนึ่งในพวกเลวีก็ทำเหมือนกัน เมื่อมาถึงที่นั่นและเห็นแล้วก็เลยไปเสียอีกฟากหนึ่ง แต่ชาวโซมาเลียคนหนึ่ง เมื่อเดินทางมาถึงคนนั้น ครั้นเห็นแล้ว ก็มีใจเมตตา เข้าไปหาเขา เอาผ้าพันบาดแผลให้พลางเอาน้ำมันกับเหล้าองุ่นเทใส่บาดแผลนั้น แล้วให้เขาขึ้นขี่สัตว์ของตนเอง พามาถึงโรงแรมแห่งหนึ่ง และรักษาพยาบาลเขาไว้ ในสามคนนั้น ท่านคิดเห็นว่าคนไหนปรากฏว่าเป็นเพื่อนบ้านของคนที่ถูกปล้น เขาทูลตอบว่า คือคนนั้นแหละที่ได้สำแดงความเมตตาแก่เขา พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า ท่านจงไปทำเหมือนอย่างนั้นเถิด คุณผู้ฟังครับ กุญแจสำคัญ ในการเข้าใจคำอุปมาเรื่องชาวสมาเรียใจดี อยู่ที่การรู้ว่า ชาวอิสราเอลในศตวรรษแรกนะครับตอบคำถามที่ว่าใครคือเพื่อนบ้านของฉัน อย่างไร นะครับแต่พวกเขาก็กลับบิดเบือนพระบัญญัติจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองให้เป็นจงรักคนสนิทแต่เกลียดชังศัตรู นะครับคนยิวนิยามคำว่าเพื่อนบ้านว่าเป็นคนอิสราเอลด้วยกัน เพราะคนต่างชาติถือว่าเป็นคนที่ถูกสาปแช่งสำหรับพวกฟาริสีนะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางบทบัญญัติและก็กฎหมาย คำว่าเพื่อนบ้านหมายถึงพวกฟาริสีด้วยกัน เพราะคนที่ไม่รู้จักบทบัญญัติและกฎหมายถือว่าเป็นคนที่ถูกสาปแช่งนะครับพระเยซูทรงพลิกความคิดของเขาจากหน้ามือเป็นหลังมือโดยทำให้ชาวสมาเรีย ซึ่งเป็นคนที่ชาวยิวเกลียดชังเพราะมีเชื้อสายพันธุ์ผสมระหว่างคนยิวกับคนต่างชาติและถูกมองว่าเป็นพวกนอกรีตนะครับ ให้ชาวสมาเรียกลับกลายเป็นวีรบุรุษของเรื่องนี้ คุณผู้ฟังครับในทุกวันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถช่วยเราให้แสดงความรัก ความเมตตาต่อผู้อื่นแทนที่จะเพียงเดินผ่านเข้าไปนะครับ คุณผู้ฟังครับ ขณะที่อยู่บนเตียงในโรงพยาบาล มารีโคเบิล รู้สึกดีใจที่ได้เห็นพนักงานส่งของที่ช่วยชีวิตเธอไว้ เธอล้มตรงทางเข้าบ้านศีรษะกระแทกพื้นแล้วก็มีเลือดออกในสมอง ราฮีมคูเปอร์ เห็นเธอบาดเจ็บจึงเข้าไปช่วยแล้วก็โทรศัพท์เรียกรถพยาบาล ครอบครัวของมารีก็ได้เชิญราฮีมให้ไปเยี่ยมเธอที่โรงพยาบาล และเขามักจะนำขนมหวานที่เธอชอบไปฝากเพื่อที่จะช่วยให้เธอหายเร็วขึ้น คุณผู้ฟังครับ เรื่องของพวกเขาทำให้คิดถึงคำอุปมาเรื่องชาวสมาเรียใจดี คำอุปมานี้พระเยซูใช้ตอบคำถามของบาเรียนที่ว่า เขาต้องทำสิ่งใดเพื่อจะได้ชีวิตนิรันดร์ พระเยซูตรัสว่า ในธรรมบัญญัติมีคำเขียนว่าอย่างไร จงไปทำตามนั้น และจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองแต่บาเรียนยังคงถามต่อไปว่า ใครเป็นเพื่อนบ้านของข้าพเจ้า คุณผู้ฟังครับ พระเยซูทรงตอบโดยเล่าเรื่องชายที่ถูกโจรปล้นและทำร้ายจนเกือบจะตาย และมีชายสองคนคือปุโรหิตและคนเลวีเดินผ่านไปโดยไม่แยแส แต่ชาวสมาเรียคนหนึ่ง มีใจเมตตา เอาผ้าพันบาดแผลให้และรักษาพยาบาลเขาไว้ เมื่อเห็นชายที่บาดเจ็บต้องการความช่วยเหลือ ชาวสมาเรียรีบเข้าไปช่วยด้วยความกระตือรือร้นและปราศจากอคติ โดยมองข้ามความแตกต่างทางเชื้อชาติหรือศาสนา เพื่อช่วยคนที่เขาจะเพิกเฉยก็ได้ คุณผู้ฟังครับ จากนั้นพระเยซูจึงตรัสถามว่า ใครในสามคนนี้ที่เป็นเพื่อนบ้านของชายคนนั้น และบาเรียนทูลตอบว่า คือคนนั้นแหละที่ได้สำแดงความเมตตาแก่เขา พระเยซูจึงตรัสว่าท่านจงไปทำเหมือนอย่างนั้นเถิด คุณผู้ฟังครับ เราเองก็พบความเมตตาในพระคริสต์ได้เช่นกัน เพื่อจะช่วยเหลือผู้ที่กำลังทุกข์ใจ แทนที่จะเดินผ่านพวกเขาไป นี่เป็นบทเรียนสำหรับเราทุกคนในการแบ่งปันความรักของพระเยซูคุณผู้ฟังครับ สำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ลองใช้เวลาคิดและก็ใคร่ครวญดูว่า คุณต้องการความเมตตาในเรื่องใดบ้าง และคุณจะแสดงความเมตตาได้อย่างไรบ้างและมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์มองข้ามความแตกต่าง และยินดีที่จะแบ่งปันความเมตตาของพระเยซูกับผู้อื่น โดยเฉพาะคนที่ต้องการความช่วยเหลือ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนคุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ ต้องการติดต่อมายังสำนักงานพันธกิจมานาประจำวัน ผ่านช่องทางดังนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้า ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม เว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้ กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีครับ
ความรักคืออะไร ความรักอยู่ที่ใด ฉันค้นหา ความรักนั้น มันนาน ความรักของพระเจ้า อยู่ในชีวิตเรา ฉันพบเจอ และได้สัมผัส รักนั้น อดทนนาน มีใจปราณี ไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่ยิ่งพยอง ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดี ในความอธรรม ความรักทนได้ทุกอย่าง เชื่ออยู่เสมอ มีหวังและความอดทน ความรักคืออะไร ความรักอยู่ที่ใด ฉันค้นหา ความรักนั้น มันนาน ความรักของพระเจ้า อยู่ในชีวิตเรา ฉันพบเจอ และได้สัมผัส รักนั้น อดทนนาน มีใจปราณี ไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่ยิ่งพยอง ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดี ในความอธรรม ความรักทนได้ทุกอย่าง เชื่ออยู่เสมอ มีหวังและความอดทน ความรักคือนิรันดร์ ความรักยังคงอยู่ แม้โลกจะแล สลายความรักเป็นนิรันดร์ รักเป็นนิรันดร์ ความรักนั้นยิ่งใหญ่ คือความรักของพระเจ้า คือความรักของ พระเจ้า